สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกนอย วันที่ สิบห้า เดือน แปด ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นพิเศษนะ พิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะ เข้าสองฮานอยนะ สองฮานอยหลุดไปสองฮานอยเนาะพิเศษนะครับ หกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สี่เก้า นะ ผมให้สี่นะนะครับนะ สี่กับเจ็ดนะ ฟันสี่เจาะสี่เก้าตรงๆเลยนะ แต่ว่าเขาเป็นตัวกัน เกือบไม่เข้าทุกคนนะ สี่ห้า สี่เก้า เกือบไม่เข้าจริงๆ เกือบเนาะสำหรับ วี ไอ พี หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็ แปดสาม นะ ผมให้สี่กับเจ็ด ฟันสี่ ฟันสี่มาเจ็ดนะ แต่ว่า แต่ว่าก็ยังเข้าเป็นตัวเน้นนะทุกคนนะ เข้าเป็น เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะ เป็นตัวเน้นนะ เป็นตัวเน้น สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้สี่ให้เจ็ดให้เก้านะ เออ พิเศษนี่มาสี่เก้า ปกติมา เจ็ดเก้า เนาะ นะ ถ้าพี่ๆเอาตัวเอาตัวเด่นนี่แหละ สี่เก้าเจ็ด นะ มาจับคู่กันนะ ได้สองฮานอยเลยก็มาตามกันต่อนะครับ มาเริ่มจากฮานอยแรก ฮานอยแรก ฮานอยกาซาดฮานอยกาซาด วันนี้ต้องมาทุกคนนะ วันนี้ต้องเข้า วันนี้ต้องเข้าแน่นอน ก็จะมีแปด แล้วก็เก้านะ แปดกับเก้านะครับ ก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าสองนะครับ กันแปดหก เก้าหก แปดห้า แล้วก็แปดศูนย์นะครับ เน้นที่แปดนะทุกคนนะ เข้าวันละสองนอยแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ วันนี้ขอให้มาทั้งสามนอยนะวันนี้นะ ฟันแปดนะครับ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสอง แล้วก็ เก้าสาม นะครับสำหรับ ฮานอยแรกฮานอยกาซาดนะครับก็ จบลงไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็วันนี้เด่น วันนี้เด่นนะครับสี่กับหกนะ สี่กับหกแน่นอนวันนี้ก็จะมี สี่สอง สี่หนึ่ง สี่สาม หกสอง หกหนึ่ง แล้วก็หกสามนะครับกันสี่ห้า หกห้านะสี่เจ็ด แล้วก็หกเก้านะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมีสี่สอง สี่หนึ่ง สี่สามแล้วก็ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ก็สี่กับหก สี่กับหกนะครับ สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง หกสอง หกสาม แล้วก็หกหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สี่สอง สี่สาม สี่ห้านะครับทุกคน หกห้านะ กันนะครับสี่เจ็ด หกเจ็ด สี่หนึ่งนะ แล้วก็สี่แปด สี่หนึ่งแล้วก็สี่แปด ตัวฟันนะครับเป็นเลขสี่ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่ห้า แล้วก็ หกสอง ฮานอย ปกติก็เรียบร้อยจบไปแล้ว สี่กับหกเหมือนกันเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฮานอย วี ไอ พี นะครับผม นอยสุดท้ายเนาะ เด่นนะครับ เด่นก็จะเป็นสี่กับหกนี่แหละ เหมือนกันเลยเนาะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็หกสอง กัน สี่เจ็ด หกเจ็ด หน้า สี่สาม อ่ะ สี่แปด แล้วก็ สี่สาม นะครับผม สี่นี่แหละทุกคนนะ ต้องมีสี่มาอีกแล้ววันเนี้ย ตัวเน้น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ หกสอง นะครับ สำหรับฮานอยสูตรแยกนอยก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะครับ สามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมี สี่ สอง แล้วก็ หก นะครับ พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วก็นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขสี่ เลขสอง แล้วก็เลขหกได้เลยนะครับผม หรือว่า นะ หรือว่าจะเอา สี่ สอง หก นี่มาจับคู่กันเองนะ สี่ก็ สี่สอง สี่หก แล้วก็ สองหก นะ ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ